ฉางอิงออโตโมบิลได้รับแรงบันดาลใจจากสตีฟ รอสไซและเชิญบริษัทต้นน้ำขนาดใหญ่ หรือบริษัทที่มีชื่อเสียงในอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหมด มาจัดการประชุมฉางอิง Automobile Supplier Conference ครั้งแรกในจินหลิง บริษัททั้งหมดที่ตระกูลรอสไซควบคุม หรือถือครอง ได้รับคำเชิญโดยไม่มีข้อยกเว้น เดิมทีพวกเขาไม่ได้ถือเอาการประชุมซัพพลายเออร์นี้เป็นเรื่องจริงจังมากนัก อันที่จริงแล้วไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมยานยนต์เท่านั้น บริษัทขนาดใหญ่ที่เป็นบริษัทในเครือเดียวกัน ทุกแห่งจะจัดการประชุมซัพพลายเออร์หรือการประชุมพันธมิตรในลักษณะเดียวกันนี้เป็นประจำ ยกตัวอย่างเช่น Apple ก็จัดการประชุมนักพัฒนาทุกปี และเชิญบริษัททั้งหมดที่ใช้ระบบนิเวศของ Apple ในการวิจัยและพัฒนา ในแง่หนึ่ง การประชุมนี้ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพันธมิตร และในอีกแง่หนึ่ง การประชุมนี้ยังสื่อสารทิศทางกลยุทธ์ต่อไป เพื่อให้ทุกคนสามารถร่วมมือกันวางแผนกลยุทธ์ล่วงหน้าได้สำหรับการประชุมตามปกติกับลูกค้า บริษัทส่วนใหญ่จะส่งผู้นำระดับกลางถึงระดับสูงไปทักทายลูกค้า และแสดงการสนับสนุน ดังนั้น บริษัทเหล่านี้จึงวางแผนเช่นเดียวกัน และจัดให้มีคนเข้ามาเพื่อแสดงความเคารพ แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าสตีฟ รอสชัยทายาทของตระกูลรอสไซจะขอให้ผู้ช่วยติดต่อพวกเขา โดยขอร้องให้เขาให้ความสำคัญกับความร่วมมือกับบริษัทฉางอิงออโตโมบิลและอย่าละเลย และให้บริษัทฉางอิงออโตโมบิลได้รับความร่วมมือในระดับสูงสุด ให้ความสำคัญสูงสุด และให้ราคาความร่วมมือต่ำที่สุด สถานะของสตีฟ รอสชัยในสายตาของซัพพลายเออร์เหล่านี้ นั้นไม่มีใครเทียบได้ในโลกธุรกิจ แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังยืนยันอย่างชัดเจนว่าทุกคนต่างให้ความสนใจกับฉางอิงออโตโมบิล รายชื่อผู้เข้าร่วมที่บริษัทเหล่านี้ส่งถึงฉางอิงออโตโมบิลล้วนเป็นผู้นำระดับสูงของบริษัท โดยไม่มีข้อยกเว้น เมื่อเห็นว่าสหายสตีฟ รอสชัยทุ่มเทให้กับองค์กรมากขนาดนี้ เย่เฉินก็รู้สึกพอใจและชื่นชมเขาเพิ่มมากขึ้นด้วย จากนั้นเขาได้สั่งให้เหอหยวนเจียงกำหนดที่อยู่ของการประชุมซัพพลายเออร์ที่โรงแรมบักกิงแฮมพาเลสเพื่อต้อนรับคู่ค้าที่เดินทางมาจากแดนไกลอย่างเหมาะสม เดิมทีมีแผนจะจัดการประชุมโดยเร็วที่สุด แต่หลังจากทราบว่าผู้เข้าร่วมงานคือผู้นำระดับสูงของซัพพลายเออร์ เย่เฉินจึงรู้สึกว่าเรื่องนี้ยังต้องเตรียมการอย่างรอบคอบ เนื่องจากบริษัทฉางอิงออโตโมบิลได้รับการยอมรับและโปรโมทอย่างโดดเด่นอยู่แล้ว จึงควรใช้ประโยชน์จากความนิยมนี้ และเดินหน้าสร้างปรากฏการณ์ต่อไป และทำให้การประชุมซัพพลายเออร์กลายเป็นข่าวใหญ่ที่สุดในวงการในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ยังไม่มีบริษัทรถยนต์ใดที่สามารถรวบรวมบุคคลสำคัญในห่วงโซ่อุปทานยานยนต์ได้ทั้งหมด การประชุมซัพพลายเออร์ครั้งแรกของฉางอิงออโตโมบิลอาจสร้างประวัติศาสตร์ นี่เป็นโอกาสที่ดีในการประชาสัมพันธ์ และจะทำให้โลกได้เห็นความเชื่อมั่นของฉางอิงออโตโมบิลมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเย่เฉินจึงเลื่อนการประชุมซัพพลายเออร์ออกไปเป็นหลังเดือนที่ 2 ของปฏิทินจันทรคติ เพื่อเหลือเวลาไว้สำหรับการเตรียมการและอุ่นเครื่อง จากชีวิตของเย่เฉินกลับมาเป็นปกติ เวลาก็ใกล้จะถึงเดือนที่ 2 ของปฏิทินจันทรคติแล้ว ในช่วงเวลานี้เขาเดินทางไปมาระหว่างชอนส์เอลิเซ่สปาเกือบทุกวัน และเป็นครั้งคราวก็พบปะกับปู่ย่าตายาย และลุงของเขาเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับทิศทางการพัฒนาของฉางอิงออโตโมบิล สตีฟ รอสไซทำในสิ่งที่เขาพูดอย่างแน่นอน เขาและเสี่ยวชูรานตกลงจะไปที่หยานจิงด้วยกันในวันที่2ของกุซิวอี เพื่อป้องกันไม่ให้เสี่ยวชูรานเกิดความสงสัย เย่เฉินจึงแนะนำว่าเขาจะไปดูหนังกับเธอ เพราะเธอชอบกุชิวอี้มาตลอด แต่หลังจากที่เสี่ยวชูรานรู้ตัวตนของกุชิวอี้และความสัมพันธ์ของเธอกับเย่เฉิน แม้ว่าเธอจะไม่ได้เกลียดกุชิวอี้ก็ตาม แต่ด้วยสัญชาตญาณของผู้หญิง ความรักดั้งเดิมที่เธอมีต่อกุชิวอี้ก็หายไป